รายงานข่าวด่วน พบศพดาราสาวชื่อดังจมน้ำตาย
ทำไมวะมึงไม่แจ้งตำรวจวันนั้น
มึงอยากติดคุกหรือไง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกกลุ่มเพื่อนๆในคืนปาร์ตี้เลี้ยงรุ่นมาสอบปากคำ
กูจะปาดหน้าพวกมึงทุกตัว ไอ้เพื่อนรัก
จำไว้นะ ถ้าพี่ตายไป พี่จะไม่ไปไหน พี่จะอยู่กับเราตลอดนะ
มึงก็เป็นอีกคนที่คิดว่ากูบ้า คิดว่ากูป่วย พรุ่งนี้เราไปลอยกระทงกันนะ
กูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเองว่ากูกับมึงอะรักกันได้
โอมตื่นโอมตื่นดิวะ ผีไอโอมผีโอมอยู่ห้องผมอะเจ๊
อย่าหาว่ากูไม่เตือน มึงจำกูไว้
เทวดาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ใครมาเจอกันหรือพลาดพรากจากกัน